สวัสดีครับ มาดู เจ้ายักษ์ครับ มาในรูปทรงของ แบรนด์ ยักษ์ใหญ่ครับผม ลวดลายแต่งซิ่งแต่งสวยครับ เอาลีลาเสียวุฒิครับผม เจ้าของรถจัดเองเลยครับ คันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม แม่ เครื่องยนต์คอมมอนเร็วครับโอ้ ไปหน้าน้อย อ๋อสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube อีกครั้งครับผม วันนี้ก็มาดู รถดำสวยๆครับ เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ hino mega นี่ครับผม บรรยากาศยามเย็นครับผม อ้าวครั้งแรกครับ ของช่องเสี่ยนุ้ยครับผม นี่ โอ้เพ้นลายเพ้นสีสุดจัดเลยครับ ลำซิ่งดินด่วน เสียวุฒินี่มาร่วมทีมกับทีมเราครับผม น่าจะได้ประมาณ3เที่ยวแล้วมั้งนี่ เอ๊ะ โอ้โห เสียงท่อนี่ครับ อันนี้ แต่งท่อไอเสียนี่หม้อก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะครับเนี่ย โอ้ <laughs> สุดหล่อครับ ต่ออีกเอาอีกไหม ฮะ ไม่รู้ดิ เอาอีกไหมล่ะ เห็นเจบอกว่าถ้ามันยังไม่หมดเวลาก็ เอาอีกสักเที่ยวไหม ฮะ ไปดูก่อนไปดูก่อน เอา เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าจะลุยต่อไหม ท่อไอเสียหลายจุดมากเลยครับ บ้านนี่เนาะ อ๋อ รถไถ รถไถกี่ให้ ได้กินทางชอบไปเลย จับมือทัน โอ้โห